โอ้ ต้องย่างขึ้นสูงอยู่เด้อพี่น้อง สาวตุ้มแฮงบ่มักย่างขึ้นอยู่ ขึ้นเทิงๆ มักอยู่ แต่ว่าย่างขึ้น <laughs> โอ้ย ลิ้นลาก มาแล้วเด้ เฮ็ดจั่งใดก็ต้องขึ้นเด้เนาะ ขึ้นขั้นได เฒ่ากว่าสาวตุ้มเพิ่นยังขึ้นได้เนาะ สาวตุ้มก็ต้องกัดแข้วยุมดากสู้เด้พี่น้อง เสียเงินมาหลายบาท <laughs> ซอยซอย ขึ้นเขาขึ้นยากขึ้นซ่า <laughs> แต่ว่าขึ้นวางขานี่ โอ้ย สู้ตาย <laughs> จังซี่ก็ว่าสอย เอ๊ะ เสียงเซาว่ามันปู่สียาเว้ย ซอยซอย <laughs> ซอยอีกเลยล่ะ เสียงเซาว่ามันปู่สียา ปู่สียาหลานไห้แซวแซว แมวสีแมวก็เดาเอาเดาเอา เบ้าสีเบ้ากลิ้งไปกลิ้งมา หมาสีหมาฆ่ากันตองแนง <laughs> 130 แฟรงค์พี่น้อง
สาวตุ้มพาพี่น้องเข้ามาในตึกแล้ว ก่อนสิเข้าไปในถ้ำเนาะ เพิ่นก็เอาหินมวลนี่ล่ะ มาให้เฮาเบิ่ง ว่าเป็นหินที่พ้ออยู่ในถ้ำ แต่ว่าเพิ่นเอาออกมาบ่หลายเนาะ เอาออกมาส่ำใดส่ำหนึ่ง ย้านถ้ำมันโกน ย้านมันแปรสภาพ ชื่อมันก็มีอยู่ แต่ว่าสาวตุ้มบ่ฮอซ่าอ่าน หินแต่ละชนิดแต่ละอย่างเนาะ สีสันต่างกัน รูปลักษณ์ต่างกัน งอกย้อยออกมาแต่ละอย่างเนาะ สาวตุ้มก็เบิ่งแบบฟ้าวเนาะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกบ่เหิง สาวตุ้มต้องไปต่อคิว เพิ่นก็เจียระไนให้มันเป็นสีสันต่างๆ เป็นรูปแบบต่างๆ อันนี้หัวใจสีส้มเนาะพี่น้อง เหมาะแก่การเอาไปเฮ็ดเครื่องประดับ แต่ว่าสาวตุ้มก็บ่ได้ซื้อหยังติดมือมาดอก เพราะว่ามันต้องใช้ปริมาณหลายเนาะ คันสิเอามาเฮ็ดเครื่องประดับ หรือว่าเอามาเป็น ที่ระลึก สาวตุ้มก็บ่ค่อยนิยมเนาะ สีสันสวยงามพี่น้อง สีม่วง สีชมพู สีนี่ล่ะ คือพี่น้องเห็นนี่ล่ะ ราคาแพงอยู่เด้ 235 แฟรงก์ก็ถือว่าแพง มีฮอดหินพุ้นเด้พี่น้อง หินคือจั่งบ้านเฮาเพิ่นหลงใหลกันว่าเป็นเหล็กไหล เหล็กไหลนี่ล่ะ แต่ว่ามันเป็นหินดูด ส่วนอันนี้เป็นหินที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดอันการดูแลปรนนิบัติพัดวีหน้าเนาะ พวกที่เพิ่นไปเฮ็ดซาวน่า บ่แม่นเฮ็ดซาวน่า เฮ็ดสปาหน้าเนาะ เพิ่นเอาไปแช่ช่องแข็ง แล้วเพิ่นก็เอามาเลียนนำหน้าเฮาให้มันได้รับความเย็นความร้อนอิหยังก็ว่าไปเนาะ แม่นหยังนอนี่ อ่านก่อน แข้วปลาฉลามว่าซั่น แข้วปลาฉลามหยังสิมาอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นหินเด้อพี่น้อง หนักหนัก 395 แฟรงก์ พี่น้องเอา 37 คูณเด้อ ว่ามันสิเป็นจักบาท หลายบาทอยู่เด้ แต่ว่าจักสิเอามาหยัง สาวตุ้มก็บายเบิ่งซื่อๆ เพิ่นบ่ได้ห้ามเนาะว่า อย่าแตะต้องสัมผัสเด้อ สาวตุ้มก็เอามาบายเบิ่ง โอ้ หนักเด้พี่น้อง หนักโอนโยน อันนี้ก็เป็นหิน เป็นเหล็ก เป็นหิน
เนี่ยเหล็กไหลพี่น้อง เหล็กไหล
Prochain départ numéro 3, next Air France number 3, next departure number 3.
เหล็กดูด
อันนี้คือหินที่มันอยู่นำผนังเด้อ เพิ่นตอกเหล็กไว้ให้มันยึดกันเนาะ
คือแพลนการเกิดของทะเลสาบใต้ดินเนาะพี่น้อง ฝนตกลงมา น้ำก็เซาะผ่านหินผ่านดิน อันนี้คือเทิงฟ้าเนาะ ฝนตกลงมา ผ่านหินผ่านดิน ผ่านลงมา มานองอยู่พื้นที่ต่ำ ก็กลายเป็นทะเลสาบใต้ดิน ตามที่สาวตุ้มศึกษาข้อมูลเพิ่นว่า สาวตุ้มสิได้ลงเรือพายเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเฮานำมาเบิ่งกันว่า มันสิตื่นเต้นหวาดเสียวส่ำใดเนาะพี่น้อง เพิ่นว่านำไกด์ไป ไกด์สิพาไป โอ้ มีฮอดหม่องกินเหงื่อพี่น้อง มีฮอดหม่องจอก ตำจอก โอ้ย มักแล้วสาวตุ้ม อันนี้คือทะเลสาบใต้ดินเนาะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกัน สาวตุ้มมาถ่าอยู่ปล่องทางลงล่ะพี่น้อง อันนั้นเพิ่นก็สิพาลงไป เป็นฮูเป็นหลืบลงไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง โอ้ สิได้ขี่ฮอดเฮือ อากาศเย็น สาวตุ้มสิได้ใส่เสื้อแขนยาว อันนั้นกลุ่มที่ 3 สาวตุ้มนี่เป็นกลุ่มที่ 4 เนาะพี่น้อง สิได้ลงไป สาวตุ้มสินั่งทางหน้า สาวตุ้มสิยืนอยู่นี่เลย
โจ๋โจ๋ไว้ โจ๋นิทานไว้สาก่อน จั่งมาฟังตอนหน้า ยังสิกว้างกว่าหลังพี่น้องเอ้ย